สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชาวเว็บไซต์สนามหลวงทีวี .net และราชประสงค์ .tk นะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญค่ะ คือคุณต้อยคาโอริ
ค่ะ
ซึ่งบินมาจากญี่ปุ่น
ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณคาโอริมาเที่ยวนี้ได้เล่นสงกรานต์ไหมคะ
อ๋อพอดีมาก่อนสงกรานต์แป๊บเดียวเองค่ะได้ร่วมสนุกกับเทศกาลสงกรานต์หลังจากที่ไม่ได้เห็นสภาพวันสงกรานต์มานับ10
อ๋อ อ๋อ
ปี
อ๋ออะไรที่ไปอยู่ญี่ปุ่นนี้เขาไม่เล่นกันเหรอคะ
ค่ะ ไม่มีค่ะหนาวค่ะที่โน่นอากาศแบบ <chuckles> ค่ะติดลบด้วยหรือไม่ก็ประมาณ6-7
อ๋อที่ อ๋อเหรอคะ
องศาอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วไปเล่นที่ไหนคะ
อ๋อเล่นกับญาติพี่น้องค่ะแถวแถว บางลำพูค่ะ
อ๋อแถวบางลำพูก็ได้ข่าวว่าบางลำพูนี้เล่นกันแบบชนิดที่สนุกสนานก็ดีค่ะ
ก็รู้สึกดีใจ ปลื้มเป็นปลื้มค่ะ
คือว่าเล่นกันอย่างแบบว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยคือไม่ม่ีโป่งไม่มี
ใช ไม่มีไม่มีไม่มี
ที่ว่ารุนแรงก็ใช้น้ำสาดกันปะแป้งกัน
ค่ะ แต่ก็จะรู้สึกว่าตัวเองอายุมากขึ้นนะคะเพราะเดินผ่านฝูงชนไม่เปียกเลยค่ะ
เหรอเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ แสดงว่า
<laughs> รู้สึกว่าจะไม่เปียกค่ะ
อ๋อคือว่าการเปียกของเราก็จะน้อยลง
ใช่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 
ปีนี้นางสงกรานต์เราคือวันสงกรานต์เราก็ตรงกับวันพฤหัสนะเพราะฉะนั้นนางสงกรานต์เราก็จะชื่อกิรินี
อ๋อ อืม
ทัดดอกมณฑาเครื่องประดับมรกตภักษาหารคือถั่วงาอาวุธก็คือ อาวุธขวานะคะ
ถือปืน
มีขอซ้ายถือปืน
โอ้แรงนะคะนางสงกรานต์ปีนี้
ทรงช้าง ซึ่งเป็นบรรยากาศอะไรที่เราก็นึกเอ๊ะทำไม
ยังมีอำนาจ
มัน เป็นบรรยากาศสมัยนี้
ค่ะ
หลังจากที่คุณต้อยมาเล่นสงกรานต์แล้วก็เดี๋ยวจะขอคุยคุณต้อยนี้กลับมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเรียกว่าหนีรังสี
ค่ะไม่ใช่รังสีเสรีชัยนะคะอันนี้สีนิวเคลียร์ค่ะ
ค่ะหนี นิวเคลียร์จะขอทราบรายละเอียดเกี่ยวกับสึนามิของประเทศญี่ปุ่นตอนนั้นคุณต้อยอยู่ไหนคะ
ค่ะ ค่ะตอนนั้นอยู่ที่โตเกียวนะคะเพราะว่าบ้านอยู่ที่โตเกียวชินยูกุค่ะ
อ๋อ ชินจูกุ
ค่ะชินยูกุก็ นอนอยู่ เอ๊ะรู้สึกตื่นขึ้นมามันเกิดอะไรขึ้นนะคะเพราะว่ามัน
อ่า
แผ่นดินไหวแรงมากแล้วก็เป็นระยะเวลาที่นานนานนานพอสมควรเลย
อ๋อ
คือไหวแบบ
แรงนี่ขนาดแบบของในตู้
หล่นหมดค่ะหล่นหมดหล่นหมดเลยค่ะไม่ว่าเนี่ยชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อหล่นหมดเลย อ๋อ
หล่นมาหมดแล้วเราตัวเราเองเราก็จะยืนไม่ได้ยืนก็เดินก็ยังไม่ได้คือต้องคลานแล้วก็ต้องเกาะอะไรไว้แบบเป็นหลักยึดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า อ่าฮะ อ่า
เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่พอเริ่มรู้สึกตัวแล้วเฮ้ยนี่คือแผ่นดินไหวละแบบไหวเราก็ หาเตรียมหาข้าวหาของอะไรที่พอที่จะเราจะยึดได้ค่ะ
แล้วพอทราบไหมว่ามันเกิดสึนามิ
ก็ข่าวก็มีบอกนะคะว่าจะมีสึนามิแต่ว่าเราไม่ทราบว่าจะมาวันไหนแล้วก็จะเกิดที่ไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเกาะและทะเลล้อมรอบหมด
อ๋อ อ่า ใช่ใช่อ๋อใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็เราก็ไม่คิดว่าจะมาแรงขนาดนี้ด้วยค่ะมันแรงเกินกว่าที่จะ
อืมอืม อืมเกินความคาดอืม
ป้องกันได้ค่ะ
แล้วเขามีช่วงที่เวลาแผ่นดินไหวเนี่ยเขามีการซ้อมไหมว่าเวลาแผ่นดินไหวเขาให้ความรู้ยังไงว่าคุณจะต้องทำตัวยังไง
แผ่นดินไหวเนี่ยนะคะเขาก็จะบอกอยู่เรื่อยๆนะคะว่าถ้ามีเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยให้ทุกคนอยู่ใต้โต๊ะ
อ๋อ
ให้หลบอยู่ใต้โต๊ะเพราะว่าจะได้ปลอดภัยกับ
อ่าฮะ
เหตุของหล่นมาใส่อะไรเงี้ยแต่เหตุการณ์ครั้งนี้ให้หลบอยู่ใต้โต๊ะก็คงหลบไม่ได้อะค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เพราะว่ามันแรงเกินกว่าที่เราจะหลบได้
อืม อืมฮึ แล้วมันมีเหตุการณ์อะไร บอก ก่อนล่วงหน้าไหมว่ามันจะเกิดเออสันอ๋ออย่างนี้เนี่ยที่มันเกิดสึนามิที่
คือทุกคนก็แปลกใจ
ธรรมชาติ
ค่ะตามทะเลเนี่ยจะมีปลานะคะพวก
ทาง ปลา
ปลาวาฬซึ่งเป็นตัวใหญ่ๆมาเกยตื้น
อืม
แล้วก็จะมีสัตว์หลายๆอย่างเอ๊ะเราก็
อะไรนะครับปลาวาฬเกยตื้น
ปลาวาฬค่ะตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
อ๋อปลาวาฬเกยตื้น
ค่ะ
ฮ่าฮะ
เกยตื้น
แล้วมันมีชีวิตอยู่ไหมครับปลาวาฬ
ตายสิคะ
ตายเกยตื้นเลยค่ะ
<laughs> รู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นเราก็แปลกใจว่าเอ๊ะ
อ๋อ
แต่เราก็ไม่คิดนะคะว่า
ฮ่าฮ่า
ก็เอ๊ะจะมีอะไรหรือเปล่าเราก็มันก็ไม่ได้คิด
โอ้ไปตายไกลเนาะ
ไกลๆเอ๊ะแถวนี้ก็มีปลาวาฬเหรอคะ
อ๋อไม่มี
เอาเหรอคะนึกว่ามีค่ะก็จะประมาณนั้น
แล้ว อ๋อปลาเล็กปลาน้อยก็
ก็คงจะมีบ้างแต่ว่าปลาเล็กปลาน้อยนี่จะไม่เป็นข่าวไงคะ
อ๋ออ๋อ
แต่ทีนี้คือปลาวาฬนี่จะตายแบบเยอะเป็นหมู่เลย
โอ้
ค่ะเป็นฝูงอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่
ก็ได้แต่สงสัยเฉยๆ
ใช่ใช่
ว่ามันเกิดอะไรมันจะต้องเกิดอะไร
ค่ะ จะต้องมีอะไรค่ะประมาณนั้น
อืมอืม
แต่เราก็ไม่ทราบว่าจะ
เอ๊ะมันมีไหมที่ว่าน้ำลดลงไปนั่นแล้วมันก็ตีกลับมา
คือตัวดิฉันไม่ได้อยู่เขตใกล้ทะเลไงคะก็เลยไม่ทราบว่าอะไร
อ๋อไม่ใกล้ทะเลฮ่าฮะ แล้วเขามีสถานที่หลบภัยไหม
สถานที่หลบภัยเวลาเกิดเหตุทางญี่ปุ่นเนี่ยนะคะคือสิ่งแรกคือจะ อพยพผู้คนเนี่ยไปไว้ที่แบบเขาเรียกอะไรนะคะ โรงยิมเหรอคะตามโรงเรียนโรงเรียนนะคะแล้วไปอยู่ตามยิมอย่างเงี้ยค่ะอย่างนั้น
โรงเรียนอ๋อโรงเรียน อ๋ออ๋อมีวัดไหม
วัดที่นู่นเขาไม่มีบริเวณขนาดนี้ค่ะนอกจากที่โรงเรียนอย่างเดียวที่จะ
อ๋อ อ๋อโรงเรียน
ค่ะที่จะหลบภัยได้
อืมอืม
แต่ในช่วงสึนามิเข้าแผ่นดินไหวเนี่ยในบริเวณแถบเซนไดฟุกุชิมะอะไรพวกเนี้ย
อืม
ก็จะอยู่ไม่ได้มันจะ พังมาหมดก็ต้องไปอีกนอกเขตไปไกลๆเลย
อืม แล้วเวลาจะเราอพยพจากที่เนี่ยไปแต่ไปที่หลบภัยเนี่ยเราเขาใช้อะไร
ผู้คนถึงได้
มีพาหนะส่วนตัวหรือว่าของ
รถ ก็ ส่วนตัวค่ะไปหอไปได้เร็วที่สุดเพราะว่าแต่ละคนก็ต้อง
อ๋อส่วนตัว ต้องช่วยเหลือตัวเอง
ช่วยเหลือตัวเองในเวลานั้นนะคะ
อืมอืมอืม แล้วการช่วยเหลือเยียวยาของทางญี่ปุ่นเขา
ทางญี่ปุ่นเขาก็ช่วยเหลือดีอะค่ะในการที่เขา
ค่ะ
อย่างเราไม่มีที่อาบน้ำบ้านไม่มีอะไรเขาก็จะทำเป็นห้องอาบน้ำนะคะเป็น แล้วต้องอาบน้ำอุ่นนะคะมันจะลำบากก็คือตรงนี้ไม่ใช่ฝักบัวแล้วไปตักอาบได้ไม่ใช่
อ่าอ่าอ๋อมันหนาว
หนาวค่ะก็จะเป็นลักษณะเอาเต็นท์ผ้าใบไปคลุมแล้วก็ทำบ่อทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำน้ำทำอะไรก็ยากหน่อยอะค่ะแต่เขาก็พยายามทำ
อืม อืมฮึ อ๋อทำน้ำอุ่นให้อาบ
น้ำอุ่นให้อาบแล้วก็
เอ๊ะญี่ปุ่นเขาอาบน้ำแบบไม่ใส่เสื้อผ้ากัน
ก็เหมือนลักษณะ ที่โน่นเขาจะ
แต่ก็เป็นอาบรวมอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ ผู้หญิงเข้าตรงนี้ผู้ชายเข้าตรงนี้ก็คุมหมดอะค่ะคุมหมดเพราะถ้าไม่คุมมันก็หนาวเพราะว่า
อืม อ๋อ
ช่วงนั้นมันจะมีเหตุการณ์หลายๆอย่างหิมะก็ตก
อืม
ทุกอย่าง
ฝนตก
ฝนตกหิมะตกแล้วก็หนาว
อืม
น่าสงสารค่ะช่วงนั้น
ก็เท่าที่ดูข่าวก็รู้สึกว่าทางรัฐบาลเขารับผิดชอบดีนะคะเขา
ก็
มีเจ้าหน้าที่กำลังก็ไปช่วยเหลือเต็มที่
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วทาง ทั่วโลกนะคะ
ก็มีนะคะเข้ามาช่วยเหลืออย่างทุกทุกประเทศนะคะเข้ามาช่วยเหลือ ในส่วนนี้เยอะมากนะคะ
อืมอืม
และทุกคนก็มีความรู้สึกว่ารักญี่ปุ่นกันขึ้นมาเยอะ
อืม
นะคะ บางคนก็บอกว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่น่ารักเลยขนาดประสบอุบัติเหตุอุทกภัยอะไรแบบเนี้ยก็
อืม
ทุกคนก็ยังยืนเรียงแถวกันไม่มีการ
อ๋ออ่าเป็น
แตกแยกไม่ ระเบียบ
เป็นระเบียบในการรับ
ค่ะ ใช่
รับ
บริจาคซื้อของ
รับ
ตอนนี้ก็ยังลำบากอยู่นะคะซื้อน้ำก็อาจจะซื้อได้แค่คนละ1ขวด
เหรอคะซื้อที่ไหนล่ะคะ
ค่ะ ไม่ว่าจะไปตามช็อปตามเซเว่นหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่
อ๋อให้ซื้อคนละหนึ่งขวด
คนละ 1ขวด
แล้วคุณต้อยไปเข้าแถว
ไม่อะค่ะ
ไปเข้าแถว
<chuckles> ไม่เข้าอะไม่อยากไปนอนยาวๆเราก็อาจจะตื่นเช้านิดหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะตื่นเช้านิดเพราะถ้าสายเนี่ยคุณเข้าไปเนี่ยจะไม่มีน้ำเลยนะคะ
ตื่นเช้า อืม
จะไม่มีน้ำขายเลยอาจจะมีน้ำชาบ้างน้ำชาแบบนี้นะคะเป็นขวดเป็นขวดเล็กๆเงี้ยจะเหลือค่ะเราก็จะซื้อได้แค่ขวดขวดเดียว
อืม ฮ่าฮ่า อ่า
บางที่อาจจะแค่2ขวดขวดเล็ก
แล้วมันราคามันขึ้นไปจากเดิมไหม
ๆไม่ขึ้นค่ะ
อ๋อเขาขายราคาปกติเลยโอ้น่าจะขึ้นราคานะคะ
เขาจะควบคุมราคา ปกติค่ะไม่ขึ้น ไม่ค่ะประเทศเขาอันนี้เป็นที่น่ารักมาก
เหรอคะ อืมอืมอืมเขาไม่ฉวยโอกาส
นม ค่ะนมก็จะ ขาดตลาด
น้ำมันปาล์มที่นั่นขาดตลาดไหม
น้ำมันปาล์มเหรอคะ ไม่มีขาดนะคะ
อ๋อก็ยังไม่ขาดอีกขนาดสึนามิเขาอ๋อ
ไม่ขาด ไม่ขาดไม่เหมือนประเทศไทยไม่ใช่ประเทศไทยค่ะ
อ๋อก็มีความรู้เกี่ยวกับประเทศไทยพอสมควรนะคะ
<chuckles> ประเทศไทยได้ข่าวว่าน้ำมันปาล์มขาดตลาดแย่งกันน่าดู
แล้วมาตรการสถานการณ์หลังเกิดเหตุน่ะเขาไงพวกไฟฟ้าพวกแก๊สประปา
อ๋อไฟฟ้าเนี่ยนะคะคือในเขตคือดิฉันอยู่ในเขตโตเกียวนะคะ
ค่ะ
เขตโตเกียวแล้วดิฉันอยู่ในเขตที่ใกล้ใกล้เขาเรียกใกล้อะไรคะใกล้รัฐบาลใกล้รัฐสภาแล้วก็อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เขตตรงนี้จะไม่มีการ ดับไฟ
อ๋อ
นะคะ
อ๋อ
อย่างเขตวังอะไรเงี้ยดิฉันจะอยู่ใกล้เขตนี้
อ๋อ
ไฟจะไม่ดับแต่เขตรอบเขตโตเกียวเนี่ย
ค่ะ
จะบางจุดจะดับวันละ3-4ชั่วโมง
อืม
แต่ในเขตโตเกียวเนี่ย
3-4 ชั่วโมงหมายถึงว่าหยุดติดต่อกัน
ไม่ค่ะสมมุติว่าโอเคเขตเนี่ยเขตนางเลิ้งเนี่ยจะหยุดช่วง6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม
อ๋อคุณพูดถึงนางเลิ้งนี่หมายถึงว่าแถวสนามม้านางเลิ้ง
ใช่ค่ะยกตัวอย่าง
สน นางเลิ้งนางเลิ้งเขาจะมีสนามม้าอยู่
อ๋อเหรอคะค่ะนั่นแหละค่ะประมาณนั้น
ค่ะ แล้วก็สถานที่สำคัญก็คือ111ไทยรักไทยตั้งอยู่ที่นางเลิ้งนะคะ
โอ้อย่างนั้นจะไม่ดับค่ะ
อ๋อค่ะ
ไฟจะไม่ดับนะคะ
อืม คุณต้อยถ้าเกิดผ่านไปที่แถวนางเลิ้งก็แวะไปที่มูลนิธิ 111ไทยรักไทยได้
แวะได้เหรอคะ แวะได้เหรอคะอ๋อไม่ทราบมีใครพอจะเข้าไปเราจะไปถามถึงใครได้คะ
ง่ายค่ะ อ๋อพอเพราะว่า มูลนิธิเราช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหาย
อ๋อค่ะ
จากผู้ประสบภัยอยู่แล้ว
เอาเหรอคะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวฉันต้องขอ
ค่ะ
ไปได้รับความช่วยเหลืออ๋อเหรอคะ
ก็ทำเรื่องมา ทำเรื่องมาแต่ว่าอนุมัติหรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่อง
ผ่านป้าแอม <laughs>
เขาจะไฟฟ้านี่เขาจะดับเป็น
เขาจะประกาศเลยนะคะ
ประกาศว่าจุดไหนจะดับ
เขาจะประกาศออกมาเลยว่า เขตนี้จะดับวันที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้ถึงเวลานี้วันนี้ค่ะเขาจะประกาศมารายละเอียดมาเลยชัดเจนมาเลยนะคะ
ระหว่าง อ๋อเป็นชัดเจน แล้วพวกแก๊สหุงต้ม
แก๊สเรื่องแก๊สนี่คือจะตัดเลย ในระหว่างที่เกิดชุลมุนช่วงนั้นเขาจะกัดตัดเลยเพราะว่ากลัวเกิด ไฟไหม้เหตุการณ์ไฟไหม้หรือแก๊สระเบิด
อ๋อ เขาเป็นถังแก๊สหรือว่าเป็นยังไง
เป็นสายค่ะที่นู่นเขาจะไม่มีถังแก๊สดิฉันไม่เคยเห็นถังแก๊สที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อ อ๋อเหรอคะโอ้ไม่เทรน
ค่ะ <laughs> ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาไป
มันต่อท่อมาเหรอคะ
ก็เหมือนประปาอะไรเราเนี่ยค่ะเรา
อ๋อ
ไม่ทราบเหมือนกันว่าไม่เคยเห็นถังแก๊สว่ามันมาจากตรงไหนแต่จ่ายค่าแก๊สทุกเดือนนะคะ
อ๋อเดี๋ยวจะ เดี๋ยว
ค่ะ
อ๋อแต่เวลาเราหุงต้มเราก็เหมือนเปิดเหมือนน้ำ
เราก็เปิดธรรมดา ใช่
ประปาบ้านเราโอ้
ค่ะแล้วก็กดไฟกด
วันหลังจะพาคุณต้อยไปดูถังแก๊ส บ้านเรา
เหรอคะแถวไหนคะถังแก๊สร้าน
อ่า เอาเวลาหมดเราก็แบกไปเองไปเติม
เอาเหรอคะ <laughs> เอาเขาไม่ต้องโทรแล้วเขามา
เติมตามปั๊ม
Delivery เหรอคะ
อ๋อเราเป็นผู้หญิงแข็งแรงค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องแบกไปเติม
<laughs> อ๋อ
มีแหมเขามีบริการเติม
อ๋อเหรอคะไม่ทราบ
แล้ว พวกโทรศัพท์มือถือตาม
ช่วงนั้นเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะคะโทรศัพท์มือถือติดต่อใครไม่ได้
อ่ะ อืม
ทุกที่ก็จะตัดไปโดยอัตโนมัติเพราะว่าถ้าเกิดมีมือถือเนี่ยเหตุการณ์มันอาจจะวุ่นวายมากขึ้นนะคะ
อืมอืม
การสื่อสารอาจจะไม่ชัดเจนหรือไม่อะไรไม่ได้เลยค่ะตอนนั้นจะปิดหมดทุกทุกอย่าง
โทรเข้าโทรออกไม่ได้อ๋อ
แต่อินเทอร์เน็ตยังใช้ได้
อ๋อ อ๋ออ๋อโชคดีหน่อยที่ว่ามีการสื่อสารทางเน็ต
ค่ะ โชคดีค่ะสื่อสารทางอินเทอร์เน็ต
ก็ระบบเขาเรียกอะไร สื่อสารทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นการสื่อสารที่ดีที่ว่ามันไม่มีการตัดสัญญาณ
ใช่ค่ะคือตอนแรกดิฉันช่วงที่เกิดเหตุการณ์ก็ตกใจมากนะคะว่าเอ๊ะจะยังไง
มัน ค่ะ
ก็เลยพอมันรู้สึกว่าเงียบๆสงบแล้วก็เลยลองเปิดอินเทอร์เน็ตดูน้องสาวที่อยู่เยอรมันก็มาปิ๊งแรกขึ้นมาเลยปิ๊งขึ้นมาเลยอ้าวดิฉันก็ดีใจว่าโอเคอินเทอร์เน็ตใช้ได้
อืม ติดต่อญาติได้
ค่ะ น้องสาวก็บอกว่าพี่ต้อยเป็นยังไงบ้างเราก็ตกใจเอ๊ะทำไมเขารู้เร็วขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ทำไมเร็วด่วนสายตรงกันขนาดนี้
คือชั่วโมงนั้นคุณต้อยอาจจะอยู่ในช่วงที่มันมีเหตุการณ์
เหตุการณ์ เราก็
แต่สายตาทุกคนทั่วโลกเนี่ยเขามองดูญี่ปุ่นกันเป็นตาเดียวไงฮะ
อ๋อ
และอีก
แสดงว่าข่าวก็
ตาหนึ่งเขาก็ดูเมืองไทยอยู่
อ๋อเหรอคะ
เพราะว่าเมืองไทยก็เกิดสึนามิแถวแถวราชประสงค์เหมือนกัน
<chuckles> อ๋อยังไม่จบเหรอคะ
อ่าฮะยังไม่จบ
นะ อ๋อเหรอคะ
แล้วไอ้ที่ว่าโทรศัพท์ตัดไปนี่มันนานไหมกว่าจะใช้การได้
คือโทรศัพท์เนี่ยก็นานนะคะนานนานเลยก็หลายวันมันเป็น
อ่า
บางช่วงก็ใช้ได้
อ๋อ
ไม่ใช่แบบติดต่อไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แต่เมลใช้ได้นะคะอีเมลส่งต่อส่งได้
อืมใช้ได้ตลอด
แต่โทรศัพท์นี่โทรไม่ได้จะเป็นอย่างนั้นลักษณะนั้นนะคะ
อืม คือพูดง่ายว่ามีการตัดสัญญาณทั้งโทรเข้าโทรออก
แต่ในเขตโตเกียวเนี่ยนะคะคุณเขาจะไม่ตัดไฟแต่เขาจะขอร้องพวกร้านค้าทั่วๆไปว่า ตามป้าย
อ่าฮะ
ร้านหรืออะไรอย่างเงี้ยให้กรุณาดับไฟเวลาเปิดทำการหรือว่าเปิด
อ่า อ๋อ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 
คุณเปิดได้เฉพาะในร้านแต่นอกร้านขอความกรุณาดับไฟเพราะว่าไฟอะไม่พอนะคะเพราะจะ
ช่วงกลางคืนเหรอฮะ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ
ขอให้ทุกท่านทุกบ้านประหยัดไฟค่ะ
ก็ไฟทางก็ประหยัดหน่อย
ไฟนี่จะมืดหมดไฟตามทางจะไม่มี
อ๋อตามทางก็มืดหมดเหรอฮะ
มืดค่ะมืดมืดมืด
แล้วจะมีคนไปเดิน
ก็เหมือนรู้สึกแปลกๆอะค่ะ
ฮะฮะ
รู้สึกแปลกๆว่าเอ๊ะ นี่เหมือนเราอยู่แถวราชประสงค์
โอ้ อืม
<chuckles> ไฟดับหรือเปล่า